นายตื่นได้แล้ว นาย ตื่นได้แล้ว กูบอกให้มึงตื่นไงสัตว์ กูว่ามึงกลับเข้าโรงไปเถอะ อืม เฮ้ย มึงไม่ทำร้ายกูใช่ไหม เออ เออเอออ้าว อะไรวะเนี่ย เฮ้ยได้กุญแจออกจากห้องแล้วเฮ้ยบันเทิงแล้วกูโอ้สู่ความว่างว้าง ที่ไม่เคยได้มีมาก่อน เฮ้ยนั่นใครวะนั่นน่ะ เอ้ยพี่เอ้ยเอ้ยพี่พี่ใจเย็นใจเย็นผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษเอา เอา ไอ้ชีวิตเราฝันเลยเนี่ย โอ้โหเอาซะเจียวแข็งเลย เฮ้ยนี่ไงเอาบัตรประชาชนสแกน เรียบร้อย รถไฟได้วิ่งออกไปแล้วแล้วแล้วมันวิ่งไปไหนวะนั่นน่ะ เอา ดีนะที่กูไม่ไปนั่ง แล้วมันจะเอาไม้มาทำอะไรวะมาสร้างท่อประปาเล่นเหรอ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยมีให้กดด้วยกดอะไร โอ้โห เอา เอาแค่นี้เหรอวะโอ้ เฮ้ยพี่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 ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น ลาลาลาเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ผมไม่ชอบตัวตลกแต่ผม
ชอบแมว
อืมอืมนี่มันม้าหมุนนี่หว่าเดี๋ยวในนี้มีอะไรบ้าง ไม่มีอือหือ อืมม้าหมุนยังสุภาพ ยังแบบไม่ได้สุภาพดิสมบูรณ์อีสัก <laughs> จำได้เลยเมื่อตอนเด็กๆก็เฮ้ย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 พี่พี่พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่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 ผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ มันคือเลือดใช่ไหมกูกูก็นึกว่าเป็นแค่สีแดงทาไว้เฉยๆสามห้าเจ็ดแปดเอ้ยเฮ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 ้ยมันมันมันหมุนเองวะ ชิบหายแล้วจะลงไงวะเนี่ย อุ้ยเจ็ดเคเหี้ยเราโคตร skill เลยว่ะ กระโดดข้ามได้นั่นแหละ กูเรียกว่าโคตรเฮ้ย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  เหี้ย ชิ เมื่อกี้เหมือนกูเห็นร่างอาจารย์ใหญ่ ว่ามาแล้ว นี่ใส่รหัสเรียบร้อย เฮ้ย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 พี่พี่ผมขอโทษใจเย็นใจเย็นนี่นี่นี่จูข้างหลังแม่งเลย อี เปิดเปิดเปิดนั่นแหละแล้วก็ซ่อน มันไม่ไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้ มันไม่รู้ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่ เย้ย เฮ้ยนี่ไงเราได้กุญแจชั้นสองมาแล้วกดกดอะไร มาแล้วสินะโอ้ต้อง อะไรเนี่ยเดินไปทำไม เฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้โหมึงคำรามทำไมวะเนี่ย จะเอาเอามันหายไปไหนแล้ววะ โอ้ช่างแม่งแล้วกัน เย้ย เข้าไปในประตูนี้สินะ อุ้ย เอาไอ้เชียบกูถูกขัง อะไรวะเนี่ย อุ๊ อะไรอยู่ข้างหลังเหรอ เอ้ยเอาไอ้เชียบประตูนี่ เอา มันก็ห้องเดิมไม่ใช่เหรอ อะไรเนี่ย ความสูงไม่เกินจากตรงนี้ อะไรวะ อ่ะอืม ต้องย่อเหรอ ย่อ เอา ย่อ ก็ไม่มีอะไรนี่ ไม่มีอะไร แล้วเอา เฮ้ย หายไปไหนวะ เอากลับมาละ อะไรของแม่งวะเนี่ย ความสูง ทำไมวะ เอา กูงง ความสูง ความสูง ความสูงไม่เติมตัว เอา มาแล้ว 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 ประตู ประตูเดินเข้าไป อืม อ๋ออ๋ออ๋อ เข้าไป เข้าไป อะไรวะเนี่ย เต็มไปหมดเลย ยืนตรงนี้ โอเค ให้มองข้างบนเหรอ อะไรเหรอ มองทำไม เฮ้ย ช่วยด้วยครับ ผมโดนผีบูลลี่ ทางออกอยู่ข้างหลัง แต่กูต้องถอยหลังกลับไปใช่ไหม จำได้ กูจำได้ กู ไปดูพี่แป้งเขาเล่นมา กูจำได้ แต่กูจำได้ไม่หมดหรอก ความตายเป็นทางออก งั้นกูออกทางตายก็ได้ คือคือคือ ง้อถูกด้วยเอ็ดเค ยอมแพ้ อ่ะอ่ะยอมแพ้อะไร นี่เหรอ พยายามใช่ป่ะ เอา เอา ไม่ใช่เหรอวะ งั้นกูออกทาง defense แล้วกัน เออเอาเชียถูกด้วยเย็ดเค อะไรใครใกล้จะตาย งั้นกูออกทาง rebirth แล้วกัน คือคือคือ เอาเหี้ยถูกด้วยเย็ดเค งั้นกูออกทางนี้แล้วกัน เอ้ยเหี้ยถูกด้วย แต่ผมก็เจอสิ่งที่ไม่คาดคิด นั่นก็คือ เอาเกมนี้มีภาษาไทยด้วยเหรอวะเนี่ย เอาแล้วกูก็งงอ่านภาษาอังกฤษอยู่ตั้งนาน เอ้ย โอ้
You be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.